ไปสายต่อไปนะฮะคุณเป็ดครับสวัสดีครับคุณเป็ด
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเป็ดอยู่แถวไหนครับ
มาอยู่ สุขุมวิทค่ะ
อยู่สุขุมวิท
คุณเป็ดรบกวนถ้าสะดวกนะครับเอาโทรศัพท์แนบหูแล้วก็คุยกัน สัญญาณจะได้ไม่สะท้อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ คุยได้เลยครับคุณ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ คุยได้เลยครับคุณเป็ดอยากจะคุยกับเราเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้อะค่ะมันมีปัญหาเศรษฐกิจนะคะคือไปขายของลำบากมากเลยค่ะตอนเนี้ย
อืม ครับคุณเป็ดขายอะไรอยู่ครับตอนนี้
ขายตามสั่งค่ะ
อาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นร้าน สักกี่โต๊ะนั่งดีครับ
เราก็ มี ทั้งแบบโต๊ะนั่งแล้วก็มีแบบขายหน้าร้านทั่วไปอะค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ยอดขายเป็นยังไงเอ่ย
เออก็ตกเยอะอะค่ะ เพราะว่าคนขายของก็เยอะคนที่ คนที่เขาทำอาชีพเหมือนเราก็เยอะค่ะแม่ค้าแม่ขายที่ขายเหมือนกันก็เยอะมาก
ครับ อืม แล้วเมนูมีเยอะไหม
ก็มีเยอะอยู่ค่ะ มีทั้งทุกอย่างนะคะข้าวผัดต้มยำอะไรก็มีหมดเหมือนร้านทั่วๆไปที่เขาขาย
ครับ แล้วทำเลเป็นยังไงครับ
ทำเลของเราก็อยู่ใน ถือว่าดีอยู่นะคะแต่ว่ามันก็เป็นทางผ่านด้วยแล้วก็มีคนแบบว่ามันมีปัญหาประสบปัญหาเพราะว่าแม่ค้าก็เยอะ
อืม อ๋อมีคู่แข่ง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นตอนเนี้ยที่ยอดตกเนี่ยคุณเป็ดมองว่าอาจจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยจะถามอาจารย์วลัยหน่อยว่าทำยังไงดี
เออค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะแก้ยังไง
อาหารตามสั่งตอนนี้ยอดตกอาจารย์วลัย
ยอดตกนี่มีผลกับทำให้ต้องไป มีหนี้ไหมคะหรือว่า ยังสู้ไหว
ก็ถามว่ามีหนี้ไหมมันก็มีบ้างอะค่ะแต่ว่าก็พอประคับประคองกันไปได้ค่ะ
ค่ะอย่างแรกตอนนี้ก็คือว่าเราจะไม่สร้างหนี้เพิ่ม นะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะเพราะว่าแนวโน้มก็คือพอเรารายรับไม่เท่าเดิมเนี่ยเราเริ่มไม่สบายใจนะคะหลายหลายคนก็จะไปยืมเงินมาก่อนนะคะเพื่อให้อุ่นใจนะคะแต่พอผลพวงก็คือดอกเบี้ยเนี่ย
ค่ะ
มันก็สะสมนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออันแรกที่คิดได้ตอนนี้คือไม่สร้างหนี้เพิ่มนะคะอย่างที่สองนะคะไม่ทราบว่า คุณเป็ดเนี่ยเคยดูคนเขาไลฟ์ขายอาหารออนไลน์ไหมคะ
เออเคยดูค่ะแต่ว่าทำไม่เป็นหรอกค่ะ
โอเคคุณเป็ดมีลูกไหมคะหรือ
อืม
หลานที่ ชอบเล่นโซเชียล มีไหมคะ
มีค่ะมีแต่ว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้แบบอยู่กับเราเขาไปทำงานอะไร
คุณ อ๋อ ถ้ามีคนที่เขาทำเป็นนะคะแล้วก็เขายังไม่ได้มีงานทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ก็อยากจะเสนอเรื่องนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
การขายอาหารออนไลน์เนี่ยแม้กระทั่งอาหารตามสั่งเนี่ยนะคะ คนเข้าไปซื้อในออนไลน์มากมากจริงๆนะคะ Delivery อะไรต่างๆตอนแรกเราคิดว่าหลังโควิดเนี่ยยอดตรงนี้จะตกนะคะแต่ไม่นะคะกลับเพิ่มขึ้นนะคะทีนี้พอเริ่มถ้าคุณเป็ดเคยดู TikTok ดูพวกนี้นะคะปรากฏว่าคนที่ขายอาหารเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะแต่เขาทำคอนเทนต์นะแล้วคนก็ดูจากคอนเทนต์แล้วก็มาซื้อของเขาถ้าลองดูนะคะคุณเป็ด ธุรกิจคุณเป็ดเนี่ยจะไม่มีคู่แข่งเลยนะคะเพราะว่าคู่แข่งโดยรอบเนี่ยเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์นะถ้าเราทำเนี่ยทีนี้ บางทีอย่างนี้ค่ะโดยปกติเนี่ยอันนี้ก็ส่วนตัวไม่ทราบคุณเป็ดเป็นคนเจนไหนนะคะตัวเองเนี่ยเป็นคนเจน X นะคะเวลาจะให้ทำอะไรที่ไม่ถนัดเนี่ยรู้สึกว่าทำไม่ได้เนี่ยจะไม่ยอมทำนะคะแต่พอได้ลองนะคะแล้วเฮ้ยมันได้ผลนะคะ ติดใจเลยค่ะก็เลยอยากให้คุณเป็ดเนี่ยลองดูนะคะลองหาคนที่จะแนะนำแต่อย่าไปหาคนไม่รู้จักนะคะเดี๋ยวเขาหลอกเรา นะคะหาคนสนิทนะคะสอนเราเรื่องการทำคอนเทนต์สั้นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็ดขายของมานานแล้วเนี่ยแน่นอนเลยอย่างแรกคือไม่มีปัญหาเรื่องการที่จะพูดถึงอาหารที่ตัวเองทำ
ค่ะ
อืม
นะคะ อีกอันนึงนะคะคุณเป็ดทำอาหารเองถูกไหมคะ
ทำเองค่ะ
ถ้าเราไม่ถนัดขายนะคะเราทำคอนเทนต์แค่ว่าเราทำอาหารแนะนำวิธีทอดไข่นะคะแล้วก็คนเชื่อไหมคะแค่แนะนำวิธีทอดไข่นะคะ คนติดดูนะคะดูแล้วก็เขาก็จะอ๋อคุณเป็ดอยู่ทำอาหารขายอาหารอยู่ที่นี่เขาจะตามมาเลยนะคะเริ่มจากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทอดไข่บ้างอะไรบ้างอันนี้คือเชื่อเลยค่ะว่า ทะลุทะลวงแน่นอนถ้าคุณเป็ดเริ่มลองนะคะอาจจะใช้เวลานะคะบาง เห็นบางคนบอกว่าบางที3 เดือนนะพอคนเริ่มมาดูคนเริ่มมา search หาเราเนี่ยเริ่มค้นหาเรื่องอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราติดปุ๊บเนี่ยร้านของเราเนี่ยไม่สนแล้วนะคะว่าตั้งอยู่ที่ไหน
อืม
คนตามไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณเป็ด ลองเรื่องนี้ดูนะคะว่าจะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าตอนนี้คนไทยช็อปออนไลน์ประมาณ 70% ของการช้อปปิ้งทั้งหมด ในประเทศ
โอ้
แล้วก็ยอดช็อปออนไลน์ ทั้งประเทศปีที่แล้วนะคะทั้งหมดคือ 150,000 ล้าน และ
โอ้
25% ของ150,000 ล้านเป็นการซื้อขายเรื่องอาหารค่ะ ทั้งอาหารสดอาหารตามสั่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็ดจะ
ค่ะ
ย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในธุรกิจที่ มีคู่แข่งก็จริงแต่ว่าก็ยังมียอดซื้อเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม
แต่ก็
ต้อง ครับ
เห็นมีแม่ค้าบางคนพ่อค้าเพื่อนเพื่อนเหมือนกันนะคะว่าที่เขาทำออนไลน์เขาที่เขามีหน้าร้านแบบที่ อาจารย์พูดก็ยังมีประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อันนี้เราจริงๆแนะนำนะคะว่า ไปรวมคุยกับเขาเลยค่ะว่าเขาทำแล้วเขาเจอปัญหาอะไรแล้วหาคนที่เก่งๆแล้วรวมตัวกันเรียนรู้นะคะแล้ว
ค่ะ
ทำรวมตัวกันเลยค่ะเป็นไม่ต้องทำคอนเทนต์คนเดียวรวมกันค่ะแล้วทำคอนเทนต์รวมแล้วก็บอกว่าร้านเราอยู่ที่ไหนนะคะเชื่อไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าลดการแข่งขันแล้วไปเข้าสู่คอนเทนต์ออนไลน์นะคะ
อ๋อ
ลองคุยกับเขาเลยถ้าเขาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยนะคะไปคุยแล้วก็
ค่ะ
หาช่องทางทำคอนเทนต์ใหม่นะคะเพราะยังไงยังไงดีกว่าขายอยู่ที่ปัจจุบันแน่นอนที่ไม่มีออนไลน์
อืม อืม
นะคะ
ค่ะ
ลองดูแล้วคุณเป็ดลองโทรเข้ามาใหม่นะคะว่าได้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเราจะอธิษฐานเผื่อให้กำลังใจคุณเป็ดนะคะ
อืม
ได้ค่ะ
อันนั้นเป็นคุณเป็ดครับนั้นเป็นคำแนะนำในวิธีใหม่เนาะคือออนไลน์เนาะแต่ว่าบางเดี๋ยวจะพึ่งคุณหมูคุณฮามูคุณฮามู
ใช่
คุณฮามูแกแนะนำไว้อาจารย์ว่าอะไร
อ๋อ บอกว่า
คุณฮามูแกบอกว่า
ให้ลดจำนวนเมนู
เออ
เพื่อลดวัตถุดิบ
อ่า
เลือกเมนูที่เราเก่งที่สุด
เออ
ก็เป็นช่องทางที่ดีนะคะ
คือชูเลย ผัดสตอไข่กุ้ง
อืม
ฮะ อะไรนะทีมงาน กะเพราเป็ด
คุณ
อ๋อกะเพราเป็ดเลยทำโดยคุณเป็ด เอาไหม กะเพราคอเป็ด
เออ
เด็ดที่สุดในร้านนี้
แล้วก็เวลาทำสัญลักษณ์นะคะคือคอนเทนต์เนี่ยถ้าทำดีๆนะร้านเราเนี่ยมีเป็ดเยอะๆ
ค่ะค่ะ
อ่า
นะคะเป็ดสะสมเป็ดนะคะ
อ้าวเหรอ
ทำให้เป็น signature เลยค่ะ
อ๋อ
อ่า
ขายเป็ด เด่นเลย
คือชื่อเราเด่นอยู่แล้ว
อ่า
แล้วเราก็อาจจะทำเป็ดสักเมนูหนึ่งพอคนติดแล้วสั่งอะไรเขากินทุกอย่างที่เราทำแหละค่ะ
อืม
แต่ทำเป็ดให้เด่น
หา จุดเด่นหาจุดเด่น
ใช่
ค่ะค่ะ
คนทำชื่อเป็ดงั้นเอามากะเพราเป็ดเลย
โอ้ย เอางี้ก่อนคุณเป็ดขายที่ไหนเดี๋ยวเอาหลังบ้านเดี๋ยวพวกเราไปอุดหนุนหน่อยนะ
เด็ดสุด ในย่านนี้ เออ
ทีมงานเราไปอุดหนุนร้านคุณเป็ดหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
คุณเป็ดอยู่แถวไหนนะครับ
โอเคนะ
สุขุมวิท62ค่ะ
โอ้ได้ได้เดี๋ยว
สุขุมวิท 62 ใกล้บ้านทีมงานเลยคุณหมู
เดี๋ยวทีมงานเราจะไปอุดหนุน
กระโดดเด้งดึงเลยคุณอะไรของคุณเนี่ย
อ่า ได้ได้เดี๋ยวเราไปชิมแล้วเราจะลองดูว่าจะช่วยคุณเป็ดออนไลน์ได้ไหมเนาะ
ยังไง เดี๋ยวพุธต่อไปเรา
อ่า
สั่งเมนูคุณเป็ดเลยนะ
ได้เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อคุณเป็ดกลับไปนะคะ
ทีมงาน นี่ฮะคุณสุวิภาบอกเห็นด้วยค่ะยุคนี้ต้องสร้างคอนเทนต์
อ่าใช่จุดนี้
ต้องออนไลน์ฮะ
นะคะ
นะคุณเป็ดนะ
สร้างคอนเทนต์สร้างกระแส
หา
นะคะ
ค่ะ
ลูกหลานมาช่วยขยับร้านเราให้เข้าไปสู่โลกออนไลน์ซะหน่อยนะจะได้เป็นที่รู้จักกว้างขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเราไปทานอาหารร้าน
ค่ะค่ะ
ลองดูครับลองดู
คุณเป็ดเลย ดูว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ 02 097 1900 หรือ Inbox ที่ CBNThailand